รางวัลนะคะ แฟนคลับเสียงดังเป็นพิเศษเลยนะคะ
ลุ้นกันเจ็ดรางวัลจากท่านผู้บัญชาการทหารบกนะครับ
ขออนุญาตสี่รางวัลนะคะเป็นแท็บเล็ตกันไปเลยค่ะ
โอ้
อ่า
อ่าลุ้น ใครที่ลงทะเบียนเอาไว้ตั้งแต่เช้าลุ้นกันเลยนะครับ
แล้วก็ ใช่ ค่ะ
iPad ก็มา
ค่ะ
มาแล้วครับโอ้โหและชื่อนี่เหมาะกับการเป็นอาหารมากเลยอ่ะ
ค่ะ อ่านะคะ
น้อง นักรบเด็กชายอภิวิทย์
อ่า
โอ้โหดูชื่อ
น้องๆต้องอยู่ในงานนะครับเพื่อที่จะมารับกับคุณลุงบี้และคุณป้าเชอนะคะ
ชื่อนักรบด้วย ด่วนเลยนะครับน้อง
น้องนักรบอยู่ไหมครับ
ชื่อนักรบเด็กชายอภิวิทย์มาเลยครับ
อ่า ยกมือเลยนะคะคุณพ่อคุณแม่ยกมือเลยค่ะ
แม่ชื่อนี้
น้องนักรบอยู่ไหมคะ อ่านะคะ
นักรบหนึ่ง
ถ้าน้องนักรบได้ยินเสียงนี้นะคะให้รีบมาทันทีเลยนะคะ
ก่อนจะเสียสิทธิ์นะเดี๋ยวคนอื่นเอาแท็บเล็ตไปใช้เลยนะ
อ่า ใช่
นักรบหนึ่ง
อันอันดับที่สองก่อนดีกว่าเลยค่ะเพื่อรอน้องนักรบนะคะ
นักรบสองมาหรือยัง โอเคยังให้โอกาสใช่ไหมฮะ
เป็นเด็กหญิงค่ะ
ครับคนที่สองเป็นเด็กหญิง
อลิสาชอุ่มใบน้องเนตรค่ะ
น้องเนตรอลิสาชะอุ่มใบ
น้องเนตรอยู่ไหมคะน้องเนตร
บอกเพื่อนๆด้วยนะครับตอนนี้รางวัลใหญ่จากท่านผู้บัญชาการทหารบกจากลุงบี้จะได้มอบให้แล้วนะครับใครที่ลงทะเบียนไว้
ใครอยู่ใกล้น้องเนตรและได้ยินเสียงพี่ยีนนะคะวิ่งมาเลยค่ะบอกน้องเนตรด้วยนะคะ
อาจจะไปเล่นเกมอยู่ตามซุ้มหรือเปล่านะฮะ อ่ะคนที่สามมาก่อนแล้วกันนะครับน้องคนนี้ เด็กหญิงชนทิชา สุดเน่ครับ
ค่ะ
เรียนเชิญครับหรือสุดเสน่ห์ก็ไม่รู้นะแต่
ค่ะ เด็กหญิงชนธิดา
นะ ทิชา
ค่ะชนธิดา
ชนธิดานะชนธิดาสุดเน่
สุดเน่
เชิญครับ บอกกันด้วยนะฮะบอกกันด้วย เด็กๆที่ลงทะเบียนเอาไว้ตอนนี้
ตอนนี้น้องไปล่าของขวัญอยู่ <laughs> นะคะ
สงสัย
และแท็บเล็ตอันสุดท้ายนะคะ
ครับมาแล้วนะครับเด็กคนนี้น่าจะเป็นเด็กอินเตอร์นะเนี่ยนะฮะน้องเซเรนเอ่อกูเซเรนซีเช็คครับเซเรน
กูเซเรนซีเซ็กค่ะมาแล้วครับ
นะ น่า น่าจะลูกครึ่งลูกครึ่ง
อ๋อ
อ๋อ
โอเค
นี่นักแสดงของเราเลยนะครับ iPad iPad นะ
รับ
เชิญครับ
รับจากลุงบี้เลยค่ะหนูนี่ เลยค่ะ
มาแล้วครับ
น้องนักรบอยู่ไหมคะน้องนักรบน้องเนตรอยู่ไหมคะ
อ๋อเป็นแท็บเล็ต
ถ้าอยู่ยกมือเลยนะคะ
เป็นแท็บเล็ตของ Galaxy Tab นะฮะ
ค่ะ น้องนักรบไม่อยู่นะคะ
จะให้
ต่อไป จักรยานค่ะจักรยานหนึ่งรางวัลค่ะขออนุญาต มอบโชคให้กับน้องๆด้วยค่ะขออนุญาตคุณลุงบีกับมาเชิญนะคะ จักรยาน ค่ะรางวัลเดียวค่ะ อ่า ซึ่งป้าเชอนะคะจะเป็นคนให้รางวัลนะคะ
น่าจะเด็กชายนะ
น้อง อาชิระตันวิบูลย์
อชิระตันวิบูลย์ อชิระตันวิบูลย์เชิญครับ
อยู่ไหมคะอยู่นะคะนู่นค่ะคุณแม่ยกมือแล้ว วิ่งมาเลยค่ะ อ๋อวิ่งไปแล้วไหนเอ่ยไหนเอ่ย
มาแล้ว
น้องอาชิระอยู่ไหนครับยกมือด้วยครับ อยู่ไหนลูกคุณแม่บอกว่าวิ่งมาแล้ว น้องอาชิระนะคะ อ่าขึ้นมาเลยค่ะ น้องอาชิระ อ๋อนี่นี่น้องเนตรใช่ไหมคะอ่ะน้องเนตรขึ้นมารับกับคุณลุงบี้กับป้าเชอค่ะน้องเนตรมาแล้วมาแล้วมาถ่ายรูปกันนะคะ
อ๋อ ที่ได้รับรางวัลแท็บเล็ต
อ่าด้านนี้เลยค่ะนี่นี่อ่าสวัสดีค่ะขอบคุณรับจากป้าเชอนะคะ โอ้โชคดีจังเลยลูก
ถูกใจเลยน้องเนตร โอเคนะฮะ เอาละครับจักรยานเมื่อกี้มาหรือยังครับ
อ่าจากนั้นเป็นใครคะน้องอาชิระอยู่ไหมคะ
ถ้าไม่มาเดี๋ยวใช้ให้สิทธิ์คนผู้โชคดีท่านต่อไปนะ
อ่าเป็นตุ๊กตาหมีตัวยักษ์ใหญ่ หมียักษ์อยู่ไหนหมียักษ์อยู่ไหน อ่า
อ๋อนี่อยู่นี่อยู่นี่ฮะ
นี่ค่ะ อ่านี่ค่ะหนึ่งรางวัลค่ะคุณป้าเชอ อ่าด้านนี้นะคะอ่าลุงบี้จะอุ้มหมีให้ดูนะคะ
เด็กชายจิรายุภาเวียงน้องอะไรเอ่ยน้องกาย
น้องกาย
น้องกายครับน้องกายจิรายุ
น้องกายอยู่ไหมครับน้องกาย น้องกายไม่รู้ว่าน้องกายจะตัวเล็กกว่าหมีหรือเปล่านะคะ นี่ไงโอ้โห
ออกมาแล้วฮะ โอ้โห
มาแล้วครับโอ
คน้เล็กได้ของใหญ่นะ
มา มาอ่ามามารับตุ๊กตาหมีเลยครับ อุ้มไหวไหมครับเอาคุณแม่คุณพ่อมาอุ้มด้วยไหมครับลูก อ่า อ่าอ่าครบทุกรางวัลแล้วนะคะน้องๆที่ได้แท็บเล็ตนะคะน้องมีเบอร์โทรอยู่แล้วเราจะโทรติดต่อกลับไปน้องๆจะไม่เสียสิทธิ์ในโอกาสนี้ค่ะขอเรียนเชิญผู้ใหญ่ใจดีนะคะคุณลุงบี้กับป้าเชอยังคงอยู่บนนี้นะคะเพื่อที่จะถ่ายภาพร่วมกับผู้ที่มีส่วนร่วมสนับสนุนในวันนี้ขอเรียนเชิญผู้ใหญ่ใจดีทั้งสิบท่านเลยค่ะขอเรียนเชิญค่ะ
เอาละ ขอเชิญครับ จาก เอ ไอ เอส นะครับคุณพงศกร โคชวนิชนะครับและคุณวัศกรว่องเจริญครับเรียนเชิญครับ
ค่ะซึ่งน้องต้าอู๋ก็จะยืนถ่ายภาพด้วยนะคะ
จากธนาคารกรุงไทยนะครับคุณชัญญาแสงไกรผู้อำนวยการฝ่ายธุรกิจภาครัฐกลุ่มธุรกิจภาครัฐสองครับ
ค่ะน้องๆก็จะยืนอยู่นะคะ อ่า อ่าโจรสลัดแบ่งแยกเป็นสองฝั่งเลยครับลูก
จากกลุ่มเซ็นทรัลนะครับผู้จัดการภาคคุณเกรียงไกรก้านเหลืองครับ
อ่ามาอยู่ด้านหน้านะคะ อ่า นะคะ
จากวิริยะประกันภัยคุณการดาวัฒนายิ่งสมสุขที่ปรึกษาฝ่ายการตลาดผู้ผลิตและผู้แทนจำหน่ายรถยนต์บริษัทวิริยะประกันภัยจำกัดมหาชนครับ ชมรมพสบนะครับท่านพลตรีสุภชาญสิงหวัฒนะครับเรียนเชิญด้วยครับ จากทสปชครับว่าที่ร้อยตรีนพดลเดชาฤทธิ์และนางสาวอินทนิตรัศมีทัศน์ครับเรียนเชิญด้วยครับ
ค่ะ ค่ะจากเซ็นทรัลนะคะคุณสมกมลศิราธิวัฒน์นะคะค่ะ
จากจีซี ดี จาก จี ซี ดี คุณรัตยานิ่มนวลรัตน์ครับ แล้วก็โกบึกครับคุณนงนุชรัตนพิพัฒน์เรียนเชิญด้วยครับ แล้วก็คุณอคุณอรวรรณพุทธิพงศ์คุณอรวรรณพุทธิพงศ์ครับจากบริษัทที่มาร่วมออกบูธในวันนี้ครับ แล้วก็คุณรุ่งทิพย์แก้วแสงคุณวาสนา อาคำคุณจิรนันท์ชะอุ่มใบครับเชิญครับ จาก King Power คุณปาศิลาเจ๊เมครับ คุณปาศิลาเจ๊แม่ครับ ไทยเบฟนะครับคุณสุทธิวัฒน์นภาพงศ์คุณพลอยนิตาหารวิเศษธนันครับ
นี่นะคะเรากำลังจะถ่ายภาพนะคะช่างภาพคะตรงไหนหนักไปตรงไหนเบาไปไหมคะจะได้ขยับเพื่อความสวยงามของภาพนะคะ พร้อมไหมคะอ่าอีกนิดนึงอ่าซ้ายมือนะคะซ้ายมือ นะคะ
ครับทุกท่านถอดแมสสะดวกไหมครับถ้าถอดแมสเพื่อถ่ายภาพร่วมกันขอบคุณครับขอบคุณครับ
ตากล้องท่านไหนจะถ่ายกรุณายกมือนะคะเพื่อเป็นสัญญาณในการยิ้มสวยๆอ่า
อ่า
น้องแก๊สของเรานั่นเองนะคะ
ผู้ให้การสนับสนุนอีกมากมายหลายส่วนด้วยกันนะครับที่อยู่ด้านหลังนี้ขอบคุณมากๆเลยนะครับ
ใช่ค่ะ และของขวัญจาก เซ็นทรัลนะคะมีเรื่อง อ่าขอเสียงปรบมือให้น้องจิรายุนะคะ
โชคดีมากๆนะคนไหนที่ยังไม่ได้เดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่โทรไปแจ้งนะครับมีหมายเลขโทรศัพท์ของผู้ปกครองอยู่ขอบพระคุณครับขอบคุณครับ
ขอบพระคุณหลวงพี่แล้วก็เชิญอย่างสูงนะคะขอบคุณต้าอู๋ด้วยนะคะ ซึ่งหลังจากนี้นะคะท่านผู้บัญชาการ หารบกนะคะ แล้วก็คุณป้าเชอค่ะจะได้เดินตรวจเยี่ยมแต่ละซุ้มแต่ละเต็นท์นะคะ ที่มีกิจกรรมในวันนี้มากมาย
นักแสดงที่ อยู่บนเวทีตรงนี้แล้วก็เพื่อนๆเดี๋ยวจะขึ้นมาถ่ายรูปด้วยนะฮะ